สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Low Lights นะครับ เป็นอย่างไรเรามาดูกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้ตัวละครเอกก็กระโดดลงมาจากที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับ มีอาวุธด้วย อยู่ในพื้นที่ที่มีแสงไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิต ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูหน้าตาตัวละครก่อนเนาะ โอ้โห ธรรมดาที่ไหน emotion นี่ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย เป็นการซูมภาพใกล้กับไกลได้นะฮะ ส่วนอาวุธก็เฟี้ยวฟ้าวมากเลยเนาะ เป็นดาบเรืองแสงด้วย โอ้เจ๋งดีเนาะ ตัวละครก็สวยดีนะฮะ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยเนาะ อุ๊ย อยู่ที่มืดแล้วเหมือนจะมีอาการแปลกๆนะฮะ มันจะมีหลอดด้านขวามันลดลงสังเกตนะฮะ เนี่ย แสดงว่าต้องอยู่ที่สว่างไว้นะครับ ตามข้อกำหนดไว้เนาะ อ๋อมีพุ่งด้วยนะฮะ ข้างหน้าเหมือนจะมี monster เกิดมาหนึ่งตัว ตรงนี้ก็เป็นวิธีการสอนเบื้องต้นนะครับ คลิกซ้ายด้วยทำการโจมตีเบากด F เพื่อโจมตีหนักเนาะ ง้างนานด้วยนะ มีการร้องนะฮะ ฟันสักหนึ่งที สองที สามที เอาไม่ตาย สี่ทีก็ได้ monster ตายแล้วก็จะเป็นเลือดสีฟ้านะฮะ อ่าโอเคมา เมื่อกี้รู้สึกเหมือนจะกดพุ่งได้ด้วย เป็นการ dash แต่ไม่เห็นมีปุ่มกระโดดเลย อ๋อ นี่เพิ่งเพิ่งสอนว่า <laughs> ว่ากดชิปเพื่อ dash นะครับ แต่ผมไป dash ก่อนที่เขาจะสอนซะแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำเนาะ เหมือนข้างหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวส่องกัน เป็นเหวนะครับ แสดงว่าอาจจะต้อง dash ข้ามไป แต่มันไม่มีกระโดดจริงเหรอ โอ้โห ไม่มีปุ่มกระโดดเนี่ย อ่ะ dash ก็ dash dash ไปเลยนี่ ใช้ดาบในการ hook ได้นะครับ เป็นการพุ่งไปเนาะ เมื่อเป้าหมายเกิดขึ้นมานะครับ เราสามารถ hook ไปที่จุดนั้นได้ ลองดูชูแอป นี่เป็นไงล่ะ hook มาแล้วเฟียวฟ้าวด้วยนะ กดอีกทีหนึ่งเพื่อปล่อยลง อ่ะโอเค อุ้ยแสงแสงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พุ่งไปก่อนทางนี้ โอเค ปลอดภัยแล้ว ข้างหน้าเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ไปข้างหน้าเลยไม่น่าจะรอด แสดงว่าต้องไปตรงพื้นหญ้าก่อนเนาะ แดดไปเลยนี่ โอ้โห เหี่ยวลึกด้วยนะ อ่าโอเค ตรงนั้นสามารถพุ่งไปจับได้นะครับ ใช้อาวุธฮุกไปเลย นั่นแหละ ไปเลยฮะ โอเค ปลอดภัย เดี๋ยวดูก่อนข้างล่างมีอะไร มีเหว <laughs> ข้างหน้าจะมีที่ให้ฮุกอีกนะฮะ ฮุกไปเลยนี่ พุ่งไปเลยครับ ฮุกจังหวะที่สองได้ไหมโอ้ได้ด้วย โอเค ปลอดภัยแล้ว ส่วนข้างหน้าเป็นเป็นเหวอีกแล้วเนาะ อ่า มีให้ฮุกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นการสอนเบื้องต้นอยู่เนาะ ฮุกไปเลยจ้า โอ้ยเกือบตกเหว ข้างหน้าก็จะมีประตูแล้วนะครับ กด Q เพื่อปาแสงเนาะ เป็นการปาอะไรออกไป ปาหลอดไฟเหรอ <laughs> แต่เขาบอกให้เล็งก่อนนะฮะ นี่ไงเล็งแล้วก็จะมีเป้าขึ้นมานะฮะ แต่ในมือตอนนี้ไม่เห็นถืออะไรเลยนะ เดี๋ยวเรากดปาไปดูเนาะชวบ นี่เป็นการเติมแสงไปนะครับ โอ้โห ธรรมดาที่ไหนเติมแสงแล้วไฟมาเลย ฮุกไปเลยครับตรงจังหวะนี้ โอเค เข้าประตูไปครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำเข้ามาลึกกว่าเดิมเนาะ เหมือนคริสตัลจะไม่มีแสงด้วยนะคราวเนี้ย ใช่ไหม มันเขาแวบเขาแวบแบบว่า เหมือนแสงจะหมดอะ monster เกิดแล้วนะครับจังหวะนี้ มีทั้งหมดสี่ตัว หวดเลยนี่ โบ๊ะไปหนึ่งที หวดอีก โบ๊ะไปอีกหนึ่งที สามารถล็อกเป้าหมายได้นะฮะ ล็อกแล้วก็ฟาด อ่ะฟาดไม่โดนเฉย ฟาดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ มาเลย มาเลย มีการโจมตีเป็น combo นะครับ วิแสงจะหมด ปาแสงก่อนนี่ ลาก monster มาด้วยแล้วก็ฟัน เอาตีไม่ตายอ่ะ โอ้ แสงขึ้น แสดงว่าต้องใช้แสงจาก monster แน่นอนเลยนะจังหวะนี้ เหลืออีกสองคริสตัลนะครับ ที่ต้องทำให้แสงเกิดขึ้นมาเนาะ เอายังไงดี เล็งก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอปาแสงไว้ตรงนั้นก่อนนะ ชวบพุ่งไปหาแสงก่อนครับ ลาก monster มา แล้วก็ดักตบนี่ ได้ไหม เอายังไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมาใกล้กว่านี้หน่อย โอเค ได้ยัง โอ้ ได้แล้ว ข้างหน้ามี monster หนึ่งตัวครับ พุ่งไปหาคริสตัล เดินมาเลยเร็วเร็วเร็วรีบมา นั่นแหละ มาใกล้ๆ แล้วก็จะหวดนะฮะ นี่เรียบร้อยแล้ว ประตูก็เปิดออก ไปเลยครับ ข้างหน้าเหมือนจะมีสะพาน เดี๋ยวนะ ขอส่องทางก่อนไปอย่างไร ตรงนี้เหมือนจะไม่มี อุ๊ย แสง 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 อ๋อ โอเค เห็นแล้ว ตอนแรกไม่ได้มองขวา <laughs> มองแต่สะพาน อ่า เดี๋ยวเล็งก่อน ขว้างระเบิดไปแล้ว เรียบร้อยครับ นี่สะพานหล่นลงมาเลย มีอะไรอีกไหมครับ ไม่มีแล้วเนาะ แดดไปเลยนะจังหวะนี้ วิตรงนี้ต้อง วิ monster มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ เราสามารถดึง monster ได้ไหม เดี๋ยวผมขอลองดูนะ เอ้า ดึงได้ด้วย แหลมเบย สบายเลยฮะ ดึงมาได้ นี่ดึงมาเลย อ้าว ไปยืนอยู่บนอากาศอากาศได้ไง โกงนะเนี่ย ไม่หล่นเหวได้ไงเนี่ย อุ้ย แดดไปเลยครับ แดดไป เส้นทางไกลมากตอนนี้ เหมือนข้างหน้าก็จะมีคริสตัลที่แบบว่าแสงจะหมดอยู่ นึกว่าใครร้อง ตรงนี้ฮุกไปตรงไหนได้ต่อ อ่ะฮุกไปเลย ยังไงต่อฮะ อ๋อ ตรงทางนั้นนี่เอง ทางขวา ไปต่อเลยครับ อ่า โอเค แล้วก็ตี monster ตรงนี้ให้มีแสง เส้นทางก็เปิดออกมานะครับ แล้วเราก็น่าจะไปข้างบนใช่ไหม ใช่หรือไม่ อ๋อ ใช่ ขึ้นเป้าแล้ว ฮุกไปเลยครับ แล้วก็ไปทางไหนต่อ นี่ทางนี้ พุ่งไป ข้างหน้ามีแสง มีไหม เอา เออ ขึ้นแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะไปไม่ได้ซะละ ฮุกไปเลยครับ ขึ้นไปเลย นี่ ชวบ แล้วก็แดชไปข้างหน้า โอเค โอ้โห เหวลึกนะนี่ แดชไปอีกครับ ข้างหน้ามีประตู ปลอดภัยแล้ว ตอนนี้ก็เข้าถ้ำมาลึกมากแล้วเนาะ เข้ามาส่วนที่สามแล้วแหละ เหมือนจะเป็นแท่นพลังงานอะไรสักอย่าง โอ้โห คริสตัลสามอัน กับอันใหญ่หนึ่งอัน แสดงว่าเราจะต้องทำการทำให้แสงสว่างขึ้นมาบนคริสตัลให้ได้นะฮะ ข้างหน้าก็แดชไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้เมื่อกี้เหมือนเห็นมีอะไรใกล้ๆใช่ไหม มีปะ ไม่มีนี่หว่า monster มาดักรอเลยนะจังหวะนี้ ไม่ต้องมากรีดใส่ครับ ผมจะทำการปาแสงไปก่อนเนาะ จังหวะหนึ่ง ปาไปกลางๆเลยแล้วกันแวบแดชเลย เอ้า ไม่ผ่านเฉย ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสงจะหมด monster มานี่หน่อย ฮุกไปเลย เอ้ย อย่ามาเพิ่งมาตีผม ฮุกไปเลย มาเร็วตามมา ตามมาเลย ปาแสงก่อนจังหวะนี้ นี่นี่ มาอีก มาอีก มาเรื่อยๆ ตีเลยฮะ วิข้างหน้ามันตัวอะไรเนี่ย วิมีโล่ด้วย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อย่ามากวาดผม แม่ผมไม่ใช่ขยะนะครับ จะมากวาดได้อย่างไร นี่แน่ พุ่งไปเลยครับ จังหวะนี้ ตีตี เหมือนข้างบนจะฮุกได้นะ ขอฮุกหนีก่อนชวบ มาหลบตรงนี้แล้วก็ไปยังไงต่อ เดี๋ยวดูก่อนนะ เอ๊ะไปทางไหนดีนะสู เออ มันไปทางไหนวะ ฮุกนี่แล้วไปไหนอ่ะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง ขอขว้างระเบิดก่อน ปาระเบิดไปแล้ว ประตูเปิดแล้วนะครับ นี่ นี่ก็ร้องจังเลยร้องจังเลยนี่ ขยันร้องเหลือเกิน เข้าไปเลยนะครับตอนนี้มีตรงไหนอีกอุ้ยแสงจะหมดแป๊บนึงโอเคปลอดภัย เดี๋ยวดูก่อนนะ เหมือนจะต้องลากมอนมา ตรงนี้ปาแสงก่อนเพื่อความปลอดภัยดึงมาเลยครับ ขอหนึ่งตัวตรงนี้โอเคโอ้โหโดนชนเลย ทำไมต้องมาชนเราด้วยอ่ะ ไม่พอใจเลยหรือเปล่า นี่ปาก่อนดึง monster มาเอาไม่มาหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคมาแล้ว มาอีกส่วนหนึ่งเร็วๆ ตามมาเลย monster ตามมาเลยครับนี่หวดหวด นี่เรียบร้อยแล้วนะฮะแสงสว่างแล้ว เปิดพลังงานแล้วใช่ไหม ประตูเปิดแล้วนะครับ เราจะต้องขึ้นไปข้างบนเนาะ ทางไหนวะ อ๋อนี่ หมุนไม่เจอ แดดไปเลยครับจังหวะนี้ขึ้นไปเลย ฮุกได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าฮุกไปไหนอุ้ยข้างหน้า เดี๋ยวต้องดูก่อนข้างบนมีฮุกไหมเนี่ย อ๋อมันเป็นทางไปอยู่แล้วนี่หว่า โอ้โหดูด้วยเป็นไง เท่ซะไม่มี มองมุมต่ำด้วยจะได้ดูแบบเฟี้ยวเดี๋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 ยว มัวแต่ดูภาพโถเอ้ย หล่นเหวเลย โอเคครับมันจะมีจุดหนึ่งเมื่อกี้ผมเห็นมันวิ่งมาแต่ว่าผมกดไม่ทันไง เออ โอเคแสดงว่ามีจุดหนึ่งใช่ไหมทางขวาโหเร็วด้วย จะออกทางได้แล้วฮะตอนนี้ ออกถ้ำได้แล้วไปสู่แสงสว่าง โอ้โหนี่มันถ้ำพลังงานอะไรสักอย่างนะเนี่ย ถ้ำคริสตัลนะฮะตอนนี้ สามารถออกไปได้แล้วนะครับ จบลงแล้วนะฮะ กับการเอาตัวรอดในถ้ำ คริสตัลนะฮะ ก็เปรียบเสมือนว่าตัวละครนะครับต้องอยู่โดยการอาศัยแสงเนาะอยู่กับความมืดแล้วจะทำให้พลังชีวิตมัน สิ้นสุดลงนะครับ ก็เป็นเกมเนื้อหาสั้นๆเนาะ แต่ถามว่าเรื่องระบบมันโอเคไหมผมก็ชอบนะ ถ้ามี puzzle ให้แก้ได้เยอะกว่านี้คงจะสนุกนะฮะอันนี้ก็เป็น เกมที่มาเล่นสนุกสนุกนะฮะตัวละครนี่ยอมรับว่า ทำได้ดีนะครับฉากก็โอเคเนาะ มีความสวยงามนะครับ เอาละครับสำหรับเกม Low Lights นะครับก็คงต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ